สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็ไปต่อกันด้วยหลักสิบบนนะคะ สูตรเก่า คลิปนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ เป็นเลขเด่น 4 ตัวนะคะ เดินที่หลักสิบนะคะ สถิตินะคะย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้นะคะ เลขที่ออก 395 เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ 9 เลขเด่น 9012 นะคะ เข้าที่ 0 เลขเด่นนะคะ 1 2 3 4 เข้าที่ 2 เลขเด่นนะคะ 6 7 8 9 เข้าที่ 8 นะคะ เลขเด่น 7 8 9 0 เข้าที่ 9 นะคะ เลขเด่น 8 9 0 1 เข้าที่ 1 นะคะ เลขเด่น 7 8 9 0 นะคะ เข้าที่ 9 เลขเด่นนะคะ 9012 เข้าที่ 9 นะคะ เลขเด่น 7 8 9 0 นะคะ เข้าที่ 0 เลขเด่นนะคะ 8 9 0 1 นะคะ เข้าที่ 0 นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 นะคะ เป็นเลขเด่น 3 ตัวนะคะ สถิติย้อนหลังตั้งแต่วันนี้เลขที่ออก 603 นะคะ เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ 0 เลขเด่น 1 2 3 นะคะ เข้าที่ 2 เลขเด่นนะคะ 8 9 0 เข้าที่ 8 นะคะ เลขเด่น 8 9 0 1 ขออภัยค่ะ 8 9 0 เลขเด่นนะคะ 8 ขออภัยค่ะ 901 นะคะ เข้าที่ 1 เลขเด่นนะคะ 8 9 0 เข้าที่ 9 นะคะ เลขเด่น 8 9 0 นะคะ เข้าที่ 9 นะคะ เลขเด่น 6 7 8 ส่วนงวดนี้นะคะ หลุด เลขเด่น 8 9 0 นะคะ เข้าที่ 0 ต่อกันด้วยสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 นะคะ สถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก 598 เลขเด่นที่ได้คือ 9 1 2 นะคะ เข้าที่ 9 เลขเด่นนะคะ 9 1 2 เข้าที่ 1 นะคะ เลขเด่น 6 8 9 เข้าที่ 9 นะคะ เลขเด่น 7 9 0 เข้าที่ 9 นะคะ เลขเด่น 7 9 0 นะคะ เข้าที่ 0 เลขเด่นนะคะ 7 9 0 นะคะ เข้าที่ 0 สูตรนี้นะคะเพิ่งเดินทั้งหมด 6 งวดนะคะ วิธีการคำนวณนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ สูตร 4 ตัว ใช้รางวัลที่ 1 นะคะ ใช้หลักพันคูณ 3 ใช้รางวัลเลขท้าย 2 ตัว ใช้หลักหน่วยนะคะ ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 2 ใช้หลักร้อย ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่ 1 ใช้หลัก 10 คูณ 2 ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่ 2 นะคะ ใช้หลักร้อย 4 นะคะ คูณ 3 ได้ 12 บวก 9 นะคะ บวก 9 บวก 7 คูณ 2 นะคะ ได้ 14 ใช้ 4 นะคะ บวก 6 บวกตามด้วย 1นะคะ คงที่ 2บวก9ได้11นะคะ บวก9ได้20บวก4นะคะได้24บวก6ได้30นะคะ บวก1ได้31เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3นะคะ3บวก1ได้4เลขเด่นนะคะ สูตรที่1หลัก10นะคะได้1 2 3 4ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักแสนนะคะ คูณ3ใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักหน่วย คูณ4ขออภัยนะคะ แอดเสียงไม่ค่อยมี แล้วก็ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักหน่วย4นะคะ คูณ3ได้12นะคะ แล้วก็9คูณ4นะคะ ได้36ใช้6นะคะ บวกหลักหน่วย7บวกตามด้วย7นะคะ คงที่2นะคะ บวก6เป็น8บวก7เป็น15 15นะคะ บวก7ได้22เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ2 2บวก1ได้3 3บวก1นะคะได้4 เลขเด่นนะคะ สูตรที่ 2 นะคะ ได้ 2 3 4 ต่อกันด้วยสูตรที่ 3 นะคะ สูตรที่ 3 ใช้รางวัลที่ 1 นะคะ รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 1 รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 2 นะคะ ในการคำนวณรางวัลที่ 1 นะคะ ใช้หลักหมื่นนะคะ คูณ 4 หลักหมื่นคูณ 4 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยคูณ 2 รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 1 นะคะ ใช้หลักหน่วยคูณ 3 รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่ 2 นะคะ ใช้หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย 3 คูณ 4 นะคะ ได้ 12 บวก 3 คูณ 2 ได้ 6 บวก 9 คูณ 3 นะคะ ได้ 27 ใช้ 7 บวก 9 หลักร้อย บวก 7 หลักสิบ บวก 5 หลักหน่วย บวกตามด้วย 4 นะคะ คงที่ 2 นะคะ บวก 6 เป็น 8 บวก 7 เป็น 15 บวก 9 เป็น 24 บวก 7 เป็น 31 นะคะ บวก 5 เป็น 36 นะคะ แล้วก็บวก 4 นะคะ เป็น 40 เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ 0 0 บวก 2 นะคะ ได้ 2 2 บวก 1 นะคะ ได้ 3 เลขเด่นที่ได้นะคะคือ 0 2 3 นะคะ เลขเด่นสูตรที่ 3 นะคะ ได้ 0 2 3 นะคะ สูตรที่ 1 นะคะ ได้ 1 2 3 4 นะคะ สูตรที่ 2 นะคะ ได้ 2 3 4 นะคะ สูตรที่ 3 นะคะ ได้ 0 2 3 นะคะ เลขนะคะก็จะชนกันอยู่ที่ 2 นะคะ แล้วก็ 3 เลขนะคะ ชนกันที่ 2 นะคะ 3 ตัวแล้วก็ 3 3 ตัวนะคะ ส่วนเลข 4 นะคะ เลข 4 มีชนเพียงแค่ 2 ตัวนะคะ ก็จะเด่นอยู่ที่ 2 แล้วก็ 3 นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ